ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับบีบิวอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง Aquabbiew นั่นเองค่ะ ใช่ค่ะ แค่สลับด้านข้างหมวกแล้วก็มา react ใหม่นะคะ เราจะมา react กันกับ teaser มา teaser ปะเนี่ยตัวอย่างแหละ ของ Mandalorian Season 3 บีบิวเป็นติ่ง Mandalore ค่ะ รักรักเปโดร ปาสคาลที่ทุกคนเห็นว่าดิฉันเล่น The Last of Us ไม่ใช่เพราะว่าอยากเล่นเกม เพราะว่าอยากจะรู้ว่าเปโดร ปาสคาลจะเล่นเป็นใคร แล้วก็น้ำตารื้นไปแล้วนะคะใน The Last of Us และนี่ก็คืออีกอันหนึงนะคะที่เปโดร ปาสคาลเขาก็เล่นเป็นแมนดารอนั่นเองโอ้โหแล้วก็มีgrogu สุดน่ารัก ไปดูเหอะไป <laughs> จะได้รู้ว่าตัวอย่างนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เราจะมา reaction กันค่ะ ใน 3 2 1 เฮ้ย อันนี้พูดถึง
นี่ตัวที่นายช่วยมาใช่ไหม
ซีซั่น1ดิ
นายก็คือพ่อของมัน
น่ารักกูน่ารักมากเลยอ่ะ
เผ่านายมีสองคน
ฮะ มันรอดมาจากไหนวะ
แต่นายเคยถอดหมวกของนาย
ใช่ ถอดในซีซั่น2ไง
งั้นนายไม่ได้เป็นชาวมันดาลอ
เอา
อีกต่อไป
เอาเฮ้ย รู้ดี โอ้ยโดนตามล่าเลยอะพอถอดหมวกอะ
ลัทธิของนายทำให้พวกเราแตกแยก นายจะอยู่ฝั่งไหน
เหมือนแก๊งโบบาเฟตเลยเนาะ
คิดว่าพ่อแกเป็นชาวมันดาลอคนเดียวหรือไง
เอาละไอ้หนู จับให้ดี พร้อมผจญภัยหรือยัง
This is the way <laughs> This is the way โอ้ย my god แม่งมันกว่า2ซีซั่นอีก teaser ตัวอย่างที่โอ้ยเอาจริงปะ The Mandalorian เนี่ย เป็น side story ของ Star Wars ที่แม่งมันกว่าจักรวาลหลัก พูดเลย ขอพูดเลยว่ามันมาก คือแบบ เนี่ย แอคชั่นคือบึ้มบ้ามมีการเดินทางที่แบบเราได้เห็นโลกใบใหญ่ของ Star Wars มากกว่าที่ Star Wars จักรวาลหลักพาเราไปดูนะคะ ที่วนอยู่กับ Skywalker เนี่ยก็คือแบบน่าเบื่อไปแล้วแม่ อันนี้คือแบบ Yeah, this is the way. Oh my god อยากดูแล้วว่า คือบีบิวอ่ะไม่ได้แบบเป็นโอ้โหแฟนเดนตาย Star Wars ขนาดนั้น คือบอกเลยเลยว่าดูเอามันอย่างเดียวจริงๆ แล้วเราก็ดูมาเรื่อยๆสำหรับบีบิวนะ โบบาเฟตยังดูไม่จบ คือไม่พ้นตอน2ก็หลับตลอดเลยเว้ย ก็เลยยังเป็นซีรีส์ที่บีบิวยังเอาชนะมันไม่ได้ยังซีรีส์ยังเอาชนะบีบิวอยู่ด้วยการที่แบบว่าทำบีบิวหลับไปก่อนตลอดเลย แต่ The Mandalorian อ่ะ มันด้วยความที่เปโดร ปาสคาลเขาก้าวเข้ามาเล่นทั้งที่บางคือก็รู้แหละว่าคนที่ใส่หมวกก็ไม่ใช่เปโดร ปาสคาลว่าเปโดร ปาสคาลมาให้เสียงเฉยๆแล้วก็มาถอดหมวกเป็นบางซีนก็ตามแต่แบบ เส้นเรื่องมันดีอ่ะมันคือการที่เฮ้ยฉันคือนักล่าแต่ว่าฉันก็เป็นห่วงเจ้าเด็กน้อย grogu แล้วฉันก็พา grogu ไปฝึกวิชานั่นนี่นู่นจนกระทั่งเขาได้ถอดหมวกตอนนั้นนะคะ ที่แบบต้องปกป้อง grogu อะไรทำนองเนี้ย แล้วเมื่อตอนเปิดหมวกก็ This is the way ของดิฉันก็โดนตามล่าเลย และเป็นการตามล่าที่แบบโอ้มัน มันมาก แต่ไม่แน่ใจว่าเหมือนยานจะเปลี่ยนหรือเปล่านะ เหมือนยานจะถูกเปลี่ยนเหมือนกันนะไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะรู้สึกว่ายานเหมือนไม่ใช่ลำเดิม เพราะว่าลำเดิมก็คือพังจะพังไม่ไหวแล้วแม่จริงๆนะ แล้วแบบดูสนุกมากเลย แอคชั่นดูตระการตามากเลย คือมันไม่ควรเป็นซีรีส์มันควรเป็นหนังไปเลย The Mandalorian เนี่ยจริงๆนะคะ ก็สำหรับรีวิวอยากดูมาก รอดูเลยเนี่ยรอดูนะคะ ก็ขอจบ กับ Reaction The Mandalorian นะคะ ที่ครั้งนี้ตัวของ Mandalore จะต้องถูกตามล่า This is the way พูดประมาณครั้งที่100ได้แล้วนะคะ ขอลาไปก่อนกับ Reaction The Mandalorian Season 3 นะคะ ก็ถ้าใครยังไม่เคยติดตามรับชมช่อง Aquabbiew นะคะ ก็ติดตามรับชมได้ครบทุกช่องทางนะคะ พิมพ์คำว่า AQUABBIEW ค่ะ มีทั้ง Facebook YouTube IG แล้วก็ TikTok ให้ติดตามกันนะคะ ส่วนใหญ่ตอนนี้จะไปอยู่ใน TikTok ยังไงก็ไปติดตามกันให้ดีลงบ่อย จะพยายามให้บ่อยนะคะ ค่ะ ตอนนั้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ